สวัสดี สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ในตอนที่แฮนเซนกลับไปถึงโรงแรม มิสเตอร์หยางก็รีบเดินเข้ามาหาเขาแล้วพูดอย่างตื่นเต้นว่า นายท่านได้แล้ว ขายได้แล้ว พวกเราขายยีนเลสได้แล้ว นอกจากไข่ยีนของแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์ไข่ยีนอื่นๆ ถูกซื้อไปจนเกือบหมดเลย แฮนเซนเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เขาได้สร้างความประทับใจต่อผู้คนที่เข้าร่วมงานวันเกิดของเฟิงเฟยเฟย และทุกคนที่เข้าร่วมงานก็ล้วนแต่เป็นคนที่มีชื่อเสียงและร่ำรวย พวกเขาคงจะมาดูร้านของแฮนเซนเพราะความอยากรู้อยากเห็น มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่พวกเขาจะซื้อไข่ยีนติดมือกลับไปบ้าง
เอาไข่ยีนแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์ออกจากร้าน หลังจากที่ไข่ยีนทั้งหมดถูกขายแล้ว พวกเราจะปิดร้านและรอจนกระทั่งข้าหาไข่ยีนได้อีก
แฮนเซนยังไม่มีแผนที่จะออกไปหาไข่ยีนเพิ่มอีก เขาไม่ได้คิดจะร่ำรวยจากการขายไข่ยีน เขาแค่เปิดร้านขายของเพื่อให้มีเงินพอกินพออยู่เท่านั้น
นายท่าน ถึงแม้นายท่านจะทรงพลังมากๆ แต่ถ้านายท่านขุดหาไข่ยีนด้วยตนเองเพียงคนเดียว มันก็จะเสียเวลาของนายท่านมากจนเกินไป และมันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ยั่งยืน ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อการเติบโตของร้าน
มิสเตอร์หยางพูด แฮนเซนมองไปที่มิสเตอร์หยางและถาม
จะหมายความว่าอย่างไง
มิสเตอร์หยางแสดงความคิดเห็น
พวกเราควรจะหาทรัพยากรจากช่องทางอื่น และขายพวกมันแบบออนไลน์ ถึงแม้แบบนี้พวกเราจะได้กำไรน้อยลง แต่พวกเราก็จะทำกิจการได้ยาวนานกว่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้เจ้าเป็นคนจัดการ
แฮนเซนมอบเงินและอำนาจในการใช้จ่ายให้กับมิสเตอร์หยาง มิสเตอร์หยางรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อตอบแทนแฮนเซน ก่อนหน้านี้เขาไม่มีโลหิตชีพจรเทพสัปดิษฐ์หรือประสบความสำเร็จในเรื่องไหนๆ แต่ตอนนี้เขาได้รับโลหิตชีพจรเทพสัปดิษฐ์มาแถมยังเป็นโลหิตชีพจรเทพสัปดิษฐ์ที่สมบูรณ์แบบอีกด้วย ทั้งร่างกายของมิสเตอร์หยางรู้สึกกระปรี้กระเปร่าราวกับว่าเขากลายเป็นคนหนุ่มที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานและความกระตือรือร้น
อีกอย่างหนึ่งเจ้าก็เอาโฮริเหวินไวเดียไปใช้ด้วย
แฮนเซนพูดหลังจากนั้นเขาก็มอบโฮริเหวินไวเดียให้กับมิสเตอร์หยาง แบบนั้นมิสเตอร์หยางจะได้ปลอดภัยมากขึ้นในช่วงที่เขาไม่อยู่
นายท่านไม่ต้องกังวล ข้าจะทำงานอย่างหนักเพื่อร้านของนายท่าน
มิสเตอร์หยางตื่นเต้นอย่างมาก เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ขี่ยีนเลสระดับเทพเจ้า
ยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อน อย่าได้ทำอะไรเกินตัว
แฮนเซนโบกมือและกลับไปที่ห้องของเขา เขานอนลงบนเตียงแล้วเอาซุนหินออกมา แฮนเซนถอนหายใจและพูด
ในตอนที่หอคอยแห่งโชคชะตาถูกทำลาย ซุนที่พี่เซียงหยินมอบให้กับเราได้หายสาบสูญไป ขอโทษจริงๆ
แฮนเซนเอาซุนหินมาใกล้ปากและเป่าเพลงที่เซียงหยินเคยสอนให้กับเขาในขณะเดียวกัน ก็มีควันออกมาจากรูของซุนและก่อตัวเป็นเมฆเหนือหัวของเขา มันมีเสียงที่ฟังดูเหมือนกับเสียงของผู้หญิงพึมพำดังขึ้นมา ฮันเซนเคยได้ยินมันหลายต่อหลายครั้งแต่เขาไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร ตอนนี้เขากำลังรู้สึกคิดถึงเซียงหยิน ดังนั้นเขาไม่มีเวลาที่จะมาวิเคราะห์เสียงเหล่านั้น เขาหลับตาลงแล้วเป่าซุนต่อไป พลังเสียงทั่วๆไปนั้นมักจะสั่นสะท้อน แต่เสียงของซุนนั้นจะทำให้หัวใจของผู้คนรู้สึกสงบสุข มันเป็นเสียงที่ผ่อนคลายจนทำให้ผู้คนที่ได้ยินรู้สึกใจเย็นลง ฮันเซนเอามือลูบซุนหินหลังจากที่เป่าจนจบเพลง ในตอนที่เขาลืมตาขึ้นมา และเห็นก้อนเมฆที่อยู่บนหัวของเขา เขาก็รู้สึกตกใจ เมื่อก่อนนั้นในตอนที่ฮันเซนเป่าซุน เขาจะได้ยินเสียงเพลงจากภายในก้อนเมฆ แต่ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เขาจะได้ยินเสียงพึมพำเท่านั้น เขายังเห็นสายฟ้าสีทองอยู่ภายในก้อนเมฆ สิ่งที่แปลกที่สุดก็คือสายฟ้าสีทองนั้นดูเหมือนกำลังก่อตัวเป็นสัญลักษณ์หรือตัวอักษรบางอย่างที่ฮันเซนไม่เคยเห็นมาก่อน เขาจึงไม่รู้ว่าพวกมันคืออะไร แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างในตอนที่เขาเห็นตัวอักษรสายฟ้าเหล่านั้นเขารู้สึกแปลกๆ มันเหมือนกับว่าเขาเข้าใจพวกมัน ฮันเซนรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาในทันที เขาจ้องมองไปที่สายฟ้าสีทองในก้อนเมฆและพยายามจะจดจำพวกมัน ขณะที่เขาทำแบบนั้นเขาก็รู้สึกแปลกใจมากขึ้นเรื่อยๆ แต่วินาทีต่อมาสายฟ้าก็เริ่มมัวลงไป เสียงพึมพำหยุดลงแล้วก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นก็สลายตัวไป ฮันเซนรีบเอาซุนขึ้นมาเป่าอีกครั้ง และก้อนเมฆก็ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นก็มีเสียงพึมพำดังขึ้นมา แต่ทว่ามันไม่มีตัวอักษรสายฟ้าสีทองปรากฏมาให้เห็นอีก
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
ฮันเซนลองเป่าอีกหลายครั้งแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เหมือนเดิมทุกครั้ง ไม่ว่าเขาจะเป่าซุนอีกสักกี่หนและไม่ว่าเขาจะเป่าจนจบเพลงหรือไม่ มันก็ยังคงไม่มีสายฟ้าสีทองปรากฏขึ้นมา ฮันเซนคิด
นี่มันอะไรกัน มันเป็นซุนอันเดียวกัน และเราก็เป่าเพลงเดียวกัน แต่ทำไมผลลัพธ์ที่ออกมาถึงไม่เหมือนกันล่ะ
ฮันเซนพยายามคิดถึงความแตกต่างในตอนที่เขาเป่าซุนก่อนหน้านี้กับตอนนี้
ในตอนที่เราเป่าซุนก่อนหน้านี้ เราไม่ได้คิดอะไรมาก เราแค่คิดเกี่ยวกับอดีตที่ได้พบกับพี่เซียงหยิน แต่ตอนนี้เรากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องอื่นอยู่ ถ้ามันจะมีความแตกต่างอยู่แล้วก็ มันก็คงจะเป็นเรื่องนั้น
ฮันเซนพยายามที่จะทำให้ตนเองกลับไปมีอารมณ์ที่จะเป่าซุนอีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่อารมณ์แบบนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะควบคุมได้ ถึงแม้คนคนนั้นจะมีพลังที่สามารถทำลายท้องฟ้าและผืนดินได้ แต่อารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครคนไหนจะควบคุม ฮันเซนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตนเองให้เหมือนกับตอนนั้นได้ สุดท้ายเขาก็ต้องยอมแพ้
ถ้าตัวอักษรสีฟ้าที่อยู่ภายในก้อนเมฆนั้นเป็นความจริงแล้วก็ มันก็เป็นอะไรที่น่าตกใจเกินไป
ฮันเซนคิดว่ามันไม่น่าเชื่อ ถึงแม้เขาจะอ่านตัวอักษรสายฟ้าสีทองไม่ได้ทั้งหมด แต่แค่ตัวอักษรที่เขาอ่านก็เพียงพอที่จะทำให้เขาตกตะลึงตัวอักษรเหล่านั้นบอกถึงวิธีการสร้างพระเจ้า วิธีการสร้างพระเจ้านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับวิธีการเลี้ยงยีเลสระดับเทพเจ้า มันเป็นวิธีการที่จะสร้างเทพสปิริตที่แท้จริง แต่น่าเสียดายที่ฮันเซนได้เห็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของมันเท่านั้น เขาจึงทำได้เพียงแค่คาดเดา
เราจะอ่านพวกมันทั้งหมดได้ยังไง
แฮนเซนต้องการที่จะรู้วิธีการสร้างเทพสัปดิษฐ์และเขาก็สงสัยว่าสิ่งที่ถูกเขียนเอาไว้ภายในก้อนเมฆนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ซุนสังเวยแด่พระเจ้า Big Sky Demon ปรากฏตัวต่อหน้าแฮนเซนเธอมองไปที่ซุนในมือของแฮนเซนด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้นแฮนเซนมองไปที่ Big Sky Demon และถาม
เจ้ารู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรอย่างนั้นเหรอ
Big Sky Demon ตอบโดยไม่ละสายตาไปจากซุน มันคือซุนสังเวยแด่พระเจ้า
ข้ารู้ว่านี่คือซุน
แฮนเซนพูดพร้อมกับขมวดคิ้ว
ข้าต้องการจะถามว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไร
Big Sky Demon มองที่แฮนเซนและยิ้ม อย่างที่ชื่อของมันบ่งบอก มันเป็นสิ่งสำหรับพิธีการสังเวยแด่พระเจ้า มันจะใช้ทำอะไรได้อีกล่ะ แฮนเซนมองไปที่ Big Sky Demon โดยที่ไม่พูดอะไร ดูจากปฏิกิริยาที่ Big Sky Demon มีต่อซุนนี้มันต้องไม่ใช่สิ่งที่เรียบง่ายอย่างที่เธอพูด Big Sky Demon นอนลงข้างๆแฮนเซนเธอใช้นิ้วเอียงขากรรไกรของแฮนเซนและพูดด้วยเสียงที่เย้ายวนว่า อย่ามองข้าแบบนั้น ถ้าเจ้าอยากรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้อย่างละเอียด ข้าก็จะบอกกับเจ้าได้ แต่เจ้าจำเป็นต้องนอนร่วมกับข้า
ข้ายังมีอย่างอื่นต้องไปทำ เจ้าเล่นกับตัวเองไป
แฮนเซนลุกขึ้นจากเตียง เขาไม่จำเป็นต้องให้ Big Sky Demon บอกกับเขา เขาสามารถเข้าใจตัวอักษรสายฟ้าสีทองภายในก้อนเมฆด้วยตนเอง หลังจากนั้นเขาก็จะสามารถเรียนรู้ถึงวิธีใช้ซุนหินนี้ แต่น่าเสียดายที่แฮนเซนไม่เก่งเรื่องดนตรี ที่เขาทำให้สายฟ้าสีทองปรากฏขึ้นมาได้ก็เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกที่เขามีต่อพี่เซียงหยิน เขาไม่สามารถที่จะเรียกมันออกมาได้ดังใจ เขาไม่สามารถทำให้สายฟ้าสีทองปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง แฮนเซนคิด
ถึงเราจะทำไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะทำไม่ได้ ถ้าเฟิงหยินหยินคือพี่เซียงหยินที่กลับชาติมาเกิดจริงๆแล้วก็ เธอต้องมีพรสวรรค์ในด้านดนตรี บางทีเธออาจจะช่วยเราไขปริศนาของซุนประหลาดนี้ได้
แฮนเซนมีแผนที่จะไปขอเฟิงหยินหยินช่วย ก่อนที่แฮนเซนจะมีโอกาสได้ไปหาเฟิงหยินหยิน เฟิงเฟยเฟยก็พาหยินหยินมาหาเขาที่โรงแรมซะก่อน พี่ซานหมู หนูได้ปรึกษากับน้าแล้ว เฟิงหยินหยินพูดอย่างดีใจขณะที่เธอดึงแขนของแฮนเซน พี่ซานหมูจะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเรา แฮนเซนหันไปมองที่เฟิงเฟยเฟย เธอยิ้มและพูดขึ้นว่า ข้ายังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณที่เจ้าช่วยชีวิตของข้าไว้ เซียวยินดูเหมือนจะสนิทกับเจ้า ถ้าเจ้ายินดี ข้าก็ยินดีที่จะอนุญาตให้เจ้ามาอยู่ด้วย
โอเค
แฮนเซนยิ้มและตอบตกลงในทันที เขามีเรื่องที่อยากจะให้เฟิงหยินหยินช่วยดังนั้นเขาจึงไม่ปฏิเสธคำเชิญ เฟิงเฟยเฟยไม่ได้คาดคิดว่าแฮนเซนจะตอบตกลงอย่างรวดเร็วแบบนั้น เธอรู้สึกแปลกใจ
คุณหาน ข้ามีบางสิ่งอยากจะพูดกับเจ้า
เฟิงเฟยเฟยพูดด้วยสีหน้าจริงจัง
ข้ามีห้องรับรองแค่ห้องเดียวเท่านั้น ถ้าเจ้าไม่รังเกียจ เจ้าก็เข้าไปคุยในห้องของข้าได้
แฮนเซนรู้ว่าเฟิงเฟยเฟยต้องการจะพูดกับเขาเป็นการส่วนตัวดังนั้นเขาจึงพูดไปแบบนั้น เฟิงเฟยเฟยลังเลเล็กน้อยแต่สุดท้ายเธอก็ตอบตกลง แฮนเซนให้เจียงซื่อดูแลเฟิงยินไปก่อนขณะที่เขากับเฟิงเฟยเฟยเข้าไปคุยกันในห้อง ในสถานการณ์ปกติเฟิงเฟยเฟยจะไม่เข้าไปในห้องของผู้ชาย แต่นี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆ เธอจึงไม่ได้สนใจว่ามันจะเหมาะสมหรือไม่ เธอมองไปรอบๆห้องของแฮนเซนและพบว่าภายในห้องไม่ได้มีอะไรพิเศษ การตกแต่งของห้องนั้นดูเป็นอะไรที่พื้นๆ ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ทางโรงแรมจัดเตรียมเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ทำให้เฟิงเฟยเฟยรู้สึกผิดหวัง เธอคิดว่าคนอย่างแฮนเซนจะมีงานอดิเรกพิเศษ แต่ห้องของเขากลับดูธรรมดามากๆ
เจ้าพูดมาได้แล้ว
แฮนเซนพูดขณะที่นั่งลงบนโซฟาและมองไปที่เฟิงเฟยเฟย เฟิงเฟยเฟยมีสีหน้าที่จริงจังขณะที่เธอมองไปที่แฮนเซน เธอโค้งคำนับและพูดขึ้นมาว่า ข้ามาที่นี่ เพื่อขอบคุณที่เจ้าช่วยชีวิตของข้า และข้าก็มาที่นี่เพื่อช่วยชีวิตของเจ้า
เจ้าหมายความว่าอย่างไง
แฮนเซนมองไปที่เฟิงเฟยเฟยด้วยความสนใจ เฟิงเฟยเฟยไม่ตอบ แต่เธอถามกลับไปว่า
เจ้าคือคนที่ฆ่ากงซูจินถูกใช่ไหม ใช่
แฮนเซนไม่ปฏิเสธ เฟิงเฟยเฟยถอนหายใจและพูด
ถ้ากงซูจือต้องการจะฆ่าข้าเพื่อแก้แค้นให้กับกงซูจิน เขาก็คงคิดจะฆ่าเจ้าเช่นเดียวกัน เจ้าจะบอกว่ากงซูจือคือคนที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าที่งานปาร์ตี้อย่างนั้นเหรอ
แฮนเซนแปลกใจ เฟิงเฟยเฟยพยักหน้า
ข้าขอให้พวกเพื่อนๆของข้าช่วยตรวจสอบ แล้วก็พบว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือกงซูจือ เขาใช้เพื่อนสนิทของข้า ชิกุย่า ไม่อย่างนั้นข้าก็คงไม่ตกอยู่ใต้พลังของยีเลส โดยที่ข้าไม่รู้ตัว ข้าต้องขอบคุณเจ้าที่ช่วยข้าไว้ แต่เรื่องนี้จะทำให้กงซูจือต้องการจะฆ่าเจ้ายิ่งกว่าเดิม
แฮนเซนยิ้มให้กับเฟิงเฟยเฟยและถาม
ถ้าเจ้ารู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือกงซูจือกับชิตุย่า ทำไมเจ้าถึงปล่อยพวกเขาไป
ข้าไม่ได้คิดจะปล่อยพวกเขาไป แต่ข้าทำได้แค่เฝ้าจับตาดูพวกเขาเมื่อวานนี้ พวกเขาถูกเชิญไปที่เมืองไอซ์โน เฟิงเฟยเฟยเห็นสีหน้าสับสนของแฮนเซนเธอจึงอธิบายไปว่า
เมืองไอซ์โนนั้นเป็นเมืองของขุนนางเลือดพระเจ้าสตีลซีน ยิ่งไปกว่านั้น สตีลซีนมีทหารองครักษ์ของอาณาจักรเขา เป็นบุคคลที่มีอำนาจในอาณาจักรฉิน ขณะที่ข้าเป็นเพียงแค่นักร้อง ถึงข้าพอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้าง แต่ไม่มีใครที่จะกล้าล่วงเกินสตีลซีน ทำไมสตีลซีนคนนั้นถึงได้ปกป้องกงซูจือ
แฮนเซนถาม
จากข้อมูลที่ข้าได้รับ กงซูจือมอบยีนและระดับเทพเจ้าที่เขาเก็บสะสมไว้ให้กับสตีลซีน ตอนนี้เขาจึงได้รับความคุ้มครองจากสตีลซีน และพวกเขาจะฆ่าเราทั้งคู่
ในตอนที่เฟิงเฟยเฟยพูดแบบนั้น เธอฟังดูเศร้าใจ ถ้ามีแค่กงซูจือเฟิงเฟยเฟยมั่นใจว่าเธอสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ แต่ขุนนางเลือดพระเจ้าอย่างสตีลซีนนั้นอยู่เหนือความสามารถของเธอ เธอจึงยอมปล่อยเรื่องนี้ไป แต่อีกฝ่ายไม่มีทางยอมปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ ขุนนางบางคนยินดีที่จะช่วยเหลือเธอ แต่เงื่อนไขในการช่วยเหลือของพวกเขานั้นเป็นสิ่งที่เธอไม่อาจยอมรับได้ เฟิงเฟยเฟยตัดสินใจจะมาหาแฮนเซนเพื่อที่พวกเขาจะได้ช่วยกันรับมือกับสตีลซีน คนอื่นๆอาจจะไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของแฮนเซนแต่เธอรู้ดีว่าแฮนเซนเองก็เป็นขุนนางเลือดพระเจ้าเช่นกัน ถึงเขาจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับสตีลซีน แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่จะถูกฆ่าตายง่ายๆ แถมเมืองกำแพงหยกก็ไม่ใช่เขตอำนาจของสตีลซีน เขาไม่สามารถฆ่าใครโดยไร้เหตุผลได้ ฮันเซนไม่ได้พูดอะไรมากแต่จิตสังหารในดวงตาของเขาดูเหมือนกับว่าเขากำลังตัดสินใจบางอย่าง ฮันเซนตัดสินใจจะย้ายไปอยู่กับเฟิงเฟยเฟยในทันที เขาไม่คิดจะรอช้าหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปยังปราสาทภายในเมืองกำแพงหยกที่เฟิงเฟยเฟยอาศัยอยู่ เมื่อไม่มีงานปาร์ตี้ภายในปราสาทก็ดูค่อนข้างเงียบเหงา เฟิงเฟยเฟยให้ฮันเซนครอบครองส่วนหนึ่งของปราสาทเป็นการส่วนตัว ฮันเซนและเฟิงหยินหยินไปเดินเล่นด้วยกันในสวน ในตอนที่ไม่มีใครอยู่รอบๆฮันเซนก็เอาซุนหินออกมาแล้วมอบมันให้กับเฟิงหยินหยิน
เสี่ยวหยิน เจ้าลองดูนี่ซิว่าเจ้าเป่าซุนนี้ได้ไหม ซุนนี้มันประหลาด เจ้าจำเป็นต้องใส่พลังเข้าไปเพื่อที่จะทำให้มันส่งเสียงออกมา
ถึงแม้พลังของเฟิงเฟยเฟยจะเหนือกว่าเฟิงหยินหยิน แต่ฮันเซนไม่ได้เชื่อใจเธออย่างเต็มที่ เขาไม่ต้องการให้เธอได้เห็นสายฟ้าสีทองภายในก้อนเมฆด้วยเหตุนั้นเขาจึงให้เฟิงหยินหยินเป็นคนเป่ามัน ข้าจะลองดู เฟิงหยินหยินรับซุนหินไปแล้วก็เรียกแมลงแปดเสียงกลายพันธุ์กับออทัมซิเคด้าออกมาเพื่อรวมร่าง การรวมร่างกับยีเลสถึงสองตัวเป็นสิ่งที่ใช้พลังจิตใจและพลังกายอย่างมาก ผู้ใช้ยีเลสธรรมดาทั่วไปจะสูญเสียพละกำลังของพวกเขาไปจนหมดในการพยายามทำแบบนั้น เฟิงหยินหยินเพิ่งจะเป็นเจ้าของยีเลสทั้งสองนี้ได้เพียงไม่นาน แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็สามารถรวมร่างกับพวกมันทั้งสองได้แล้ว เธอมีพรสวรรค์มากๆ หลังจากที่รวมร่างเสร็จแล้วเฟิงหยินหยินมองมาที่ฮันเซนและถาม
พี่ซานหมูต้องการให้ข้าเล่นเพลงอะไร เล่นเพลงอะไรก็ได้ที่กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกมากที่สุด
ฮันเซนพูด ถ้าการสันนิษฐานของเขาถูกต้อง มันไม่ใช่โทนเสียงที่ทำให้สายฟ้าสีทองปรากฏขึ้นมา แต่มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกที่ถูกใส่เข้าไป เฟิงหยินหยินพยักหน้า เธอคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนที่จะยกซุนหินขึ้นมาที่ริมฝีปากเพื่อเป่ามัน เสียงของซุนควรจะฟังดูเศร้า แต่เสียงที่เฟิงหยินหยินเป่ากลับทำให้ผู้คนรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า ฮันเซนรู้สึกมีชีวิตชีวา ขณะที่เฟิงหยินหยินเป่ามัน ซุนหินก็เริ่มปล่อยควันออกมา มันก่อตัวเป็นก้อนเมฆเหนือหัวของเธอ ภายในก้อนเมฆนั้นมีเสียงพึมพำที่เหมือนกับการสวดมนต์ดังออกมา หลังจากผ่านไปสักพักฮันเซนก็เห็นว่าก้อนเมฆเริ่มจะมีสายฟ้าสีทองปรากฏขึ้นมา สายฟ้าสีทองปรากฏมามากขึ้นเรื่อยๆและค่อยๆกลายเป็นลวดลายสายฟ้าสีทอง ฮันเซนรู้สึกดีใจ เขาสังเกตลวดลายสายฟ้าสีทองอย่างตั้งใจเพื่อที่จะไขปริศนาของมัน จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ